สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ ในห้องเรียนออนไลน์ by ครูภาษิต วันนี้เราจะเรียนเรื่องกฎหมายในชีวิตประจำวัน วันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายจราจร เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปลุยกันเลย
นอกจากกฎหมายทะเบียนราษฎร์แล้ว กฎหมายจราจรก็สำคัญและจำเป็นต่อชีวิตประจำวันมากเช่นกันครับ เนื่องจากมีการเดินทางอยู่ตลอดเวลาจึงต้องมีข้อบังคับเพื่อให้ทุกคนปฏิบัติตาม ถ้าฝ่าฝืนย่อมมีความผิดและถูกลงโทษ ไม่ว่าจะเป็นผู้ขับขี่รถยนต์ รถจักรยานยนต์ รถจักรยาน หรือคนเดินเท้า พี่สุดเขตจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายจราจรต่างๆ ได้แก่ สัญญาณจราจร การปฏิบัติตามกฎหมายจราจรของคนเดินเท้า การปฏิบัติตามกฎหมายจราจรของผู้ขับขี่รถจักรยาน และประโยชน์ของการปฏิบัติตนตามกฎหมายจราจร น้องๆรู้ไหมครับว่าสัญญาณจราจรแบ่งออกเป็นสามลักษณะได้แก่ สัญญาณไฟจราจร สัญญาณที่แสดงด้วยแขนและมือ และสัญญาณที่แสดงด้วยเสียง สัญญาณนกหวีด สัญญาณไฟจราจรแบ่งออกเป็นสีเขียว หมายถึงให้ผู้ขับขี่ขับรถต่อไปได้ สีเหลืองหมายถึงผู้ขับขี่เตรียมหยุดรถ สีแดงหมายถึงให้ผู้ขับขี่หยุดรถ สัญญาณจราจรที่เจ้าหน้าที่แสดงด้วยแขนและมือ สัญญาณจราจรที่เจ้าหน้าที่แสดงด้วยเสียงสัญญาณนกหวีด คือ ถ้าใช้เสียงนกหวีดยาวหนึ่งครั้งให้ผู้ขับขี่หยุดรถทันที ถ้าใช้เสียงสัญญาณนกหวีดสั้นสองครั้งติดต่อกันให้ผู้ขับขี่ขับรถต่อไปได้ หลังจากที่น้องๆรู้จักกับสัญญาณจราจรไปแล้ว ทีนี้เรามาดูการปฏิบัติตามกฎหมายจราจรของคนเดินเท้ากันบ้างนะครับ การเดินทางเท้าถ้าทางใดที่มีทางเท้าหรือไหล่ทางอยู่ข้างทางเดินรถให้คนเดินเท้าเดินบนทางเท้าหรือไหล่ทาง ถ้าทางนั้นไม่มีทางเท้าอยู่ข้างทางเดินรถให้เดินริมทางด้านขวาของตน แล้วถ้าต้องการจะข้ามทางเดินรถในทางข้ามที่มีไฟสัญญาณจราจรควบคุมคนเดินเท้าให้ปฏิบัติตามไฟสัญญาณจราจรดังนี้นะครับ เมื่อสัญญาณจราจรเป็นไฟสีแดง หมายถึง ให้คนเดินเท้าหยุดรออยู่บนทางเท้า เมื่อสัญญาณจราจรเป็นไฟสีเขียว หมายถึง อนุญาตให้คนเดินเท้า ข้ามทางเดินรถได้ เมื่อสัญญาณจราจรเป็นไฟสีเขียวกระพริบ หมายถึง หากผู้เดินเท้ายังไม่ได้ข้ามทางเดินรถให้หยุดรอบนทางเท้า แต่ถ้ากำลังข้ามทางเดินรถให้ข้ามทางเดินรถโดยเร็ว สิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติตามกฎหมายจราจรของผู้ขับขี่รถจักรยานมีดังนี้ครับ ถ้ามีทางใดได้จัดไว้สำหรับรถจักรยาน ผู้ขับขี่ต้องขับในทางนี้ รถจักรยานที่ใช้ทางเดินรถ ไหล่ทาง ผู้ขับขี่จะต้องมีกระดิ่งที่ให้สัญญาณ เครื่องห้ามล้อ และโคมไฟติดหน้ารถจักรยาน ผู้ขับขี่รถจักรยานต้องขับให้ชิดขอบทางด้านซ้ายของทางเดินรถ ไหล่ทาง หรือที่จัดทำไว้สำหรับรถจักรยานให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการเรียนในวันนี้ครูขอให้นักเรียนกลับไปทบทวนบทเรียนอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาก่อน สวัสดีครับ